สวัสดีครับผมมาพบกับ Woon Wy Channel นะ กับ Minecraft Survival เอ้ย Survival อี พี ที่ สิบหก นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพา Enchant ของนะ เดี๋ยวเราจะไปลงนรกกัน โอเคประตูสองชั้นของเราก็ปลอดภัยมากนะ ปิดไว้ก่อน อืม เดี๋ยวผมจะต้อง Enchant พวกอุปกรณ์สักหน่อยนะ แต่ก่อน Enchant ผมลืม Lapis โอเคเตรียม Lapis มาสักนิดหน่อย โอเค ปิดประตู ปิดปิดอืม ดูซิอันแรกจะได้อะไร Unbreaking สาม โอเค Unbreaking สามก็ได้ เดี๋ยวผมเผื่อหา Fortune สามให้ เอ้า นี่ไง พูดถึงก็มาเลย มาเลยให้ Pickaxe Diamond นะ โอเค พูดยังไม่ทันจบมาเลย มา Efficiency สี่ Fortune สาม นะ โอเค ถือว่าไซส์ไล่นะ ถือว่าค่อนข้างยอด โอเค เป็น Sharpness สาม อืม Sharpness สาม Unbreaking สาม นะ อืม เป็น of other part V นะตอนนี้ โอเค เอามาก่อนช่างมันเถอะ นี่เป็น Unbreaking สาม โอเค เอามาก่อน เอามาก่อน Unbreaking สาม อืม นี่นะ Unbreaking Efficiency เอ่อ Unbreaking ละ โอเค เดี๋ยวค่อย Unbreaking เอ่อ Unbreaking สาม Sharpness สอง อืม นี่ผมก็งงๆนะ นี่ก็เป็น Unbreaking สาม อืม โอเค จัดไปเลย ไม่แตกหัก เผื่อจะได้ทนทนสักหนึ่งอัน โอเค เป็น Silk Touch ด้วย Silk Touch กับ Efficiency อ่า เลเวลหมด เออ ช่างมันเถอะ เลเวลหมดละ โอเค ของที่ได้มาก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค อันนี้จะเป็น Fortune นะ Fortune หนึ่ง Silk Touch Efficiency Fortune สาม โอเค ผมว่าเท่านี้ก็จะน่าจะโอเคแล้วนะ อืม เอา obsidian มาสร้างนรกหน่อยนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นที่ขุดเพชรด้วย เพราะว่าเอาไว้ขุด obsidian นะ ที่ไหนออกมาดูซิ เดี๋ยวเราจะสร้างไว้ข้างบ้านเราตรงนี้เลยดีไหม เนี่ยเอาไว้ตรงนี้เลย หรือเอาไว้ตรงนี้ดี โอเคไว้ตรงนี้ก็ได้ โอ้ยแหลก โอเคไว้ตรงนี้นิดนึง อืม วางวาง โอเค ผมว่ามันวางไม่ถึงแล้วมันติดบันไดพอดีเลย มันต้องขึ้นไปอีกบล็อกหนึ่งอะ โอเค ไม่เป็นไร ขุดออก โอเค ผมว่าผมเปลี่ยนพื้นที่ละ ผมว่าผมจะต้องไปทำข้างนอกรั้ว นี่ไง ผมว่าผมเห็นพื้นที่ตรงนี้มันโล่งๆพอดี ผมก็ จะเอาประตูขวางไว้ตรงนี้เลยนะ โอเค โอเค วางไว้ตรงนี้เลย หนึ่ง สอง เอ ขึ้นมาสาม ถึงไหม อืม บล็อกดินต้องอยู่บล็อกที่สี่ โอเค ไม่เป็นไรขึ้นมาอีกหนึ่ง สอง สาม โอเค เพิ่มเพิ่มบล็อกดิน แปะหน่อย โอเค แปะอีก เฮ้ย แปะไม่ได้ ถอย โอเค แปะบล็อกดินนิดนึง อ่ะ เราได้ประตู Nether ละ นี่คือ Flint and Steel นี่ไง โอ้โห นรก ที่พร้อมจะฆ่าคุณ เพราะว่าผมจะต้องทำ กรอบให้มันหน่อยนะ ไม่ใช่กรอบในห้อง เป็นห้องอะ เหมือนเป็นห้องไปนรกให้หน่อยนะ ทำเป็นห้องเล็กๆไว้นิดนึง อ่า แปะไม่ถึงซะละ โอเค อืม เดี๋ยวขุดออกหน่อย ขุดออกนิดนึง โอเค โอเค ประตูเนเธอร์ของเราก็ หินไม่พอนะ เดี๋ยวต้องไปเอาหินมาสักหน่อย ตอนนี้ก็มืดละ ไปเอาหินมาล้อมรอบประตูนิดนึง เดี๋ยวมีอะไรเดินเข้าประตูมั่วซั่ว โอเค พอไหม โอเค พอละ เอาเดินติด โอเค ทางอยู่นี่ โอ้ย เดินก็ไม่มองทาง อืม อุดตรงนี้หน่อยดีกว่า มันยังเห็นประตูอยู่อะ โอเค อุด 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 โอเค ตอนนี้ผมก็ทำหลังคาเสร็จแล้ว แปะไฟให้หลังคาเรานิดนึง เพื่อความสว่างไสว อืม แปะข้างหลังหน่อย มืดเลยนะ โอเค สว่างขึ้นมาทันใด เอาแปะผิด โอเค เนี่ย แปะเยอะอีกแล้ว โอเค นี่ก็จะเป็นประตูนรกของเรานะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตะลุยนรกกัน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง อ่า เข้าดีกว่า ผมก็ได้เตรียมดาบนิดหน่อย มันจะเป็นยังไงบ้างหนอ ในโลกเนเธอร์ เกิดมาก็ลาวารอบเลยนะ แต่ได้พื้นที่ดีมันตัวอะไรบินเต็มเลยเนี่ย เออ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ยิงมาละ ไวแท้ ดีนะธนูมาอยู่ โอ้ แล้วตัวแมกมาบล็อกนี่แบบ อย่างเกลียดเลยนะ น่ะดูดิ มันมาอีกแล้ว มันชอบมาวิ่ง ชนแบบตีเรานะ โดน damage นิดนึงอะ มันน่ารำคาญอะ น่ะดูดิ ยิ่งไอตัวใหญ่ๆนี่นะ โอ้โห กระโดดทับทีกระจุยอะ เนี่ย ไอตัวใหญ่ๆเนี่ย วิ่งหลบมานิดนึง โอ้ย หลบก็ไม่พ้น โอ้ย อืม ต้องขยับหลบมานี่นิดหนึ่ง เฮ้ย มึงกระโดดกวนอะไรนักหนาเนี่ย เอา แยกล่างอีก โอ้ย เยอะไปหมด กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย วิ่งชน โอ้ กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย เอา What ตายเฉย เอา ผมตาย เอา ตายเฉยเลย เคลียร์ผมเอาดาบมาแล้วนะ มาเคลียร์มันสักหน่อย โอ้ ผมตายเฉยเลย มันกำลังวาร์ปอยู่ตายได้ไง โอเคเนี่ยเข้าไปอีกสักที โอ้โห วาร์ปออกมาก็ตายเฉยเลยนะ ออกมาถึงข้างนอกก็ตายเลย เข้าไปดูใหม่ดิ เอา อะไรครับเนี่ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เข้ามาตายเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ยังไม่ทันรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรตายแล้ว โอเค แล้วผมก็จะต้องคราฟลูกธนูอีกนิดนึงนะ คราฟไม้สติ๊กก่อน นี่นะ โอเค ใส่ชุดเกราะ ใส่ชุดเกราะหนาๆ จะได้ไม่ตุย อืม ของเราก็วาร์ปกลับมาหมดเลยนะ โอเค ผมเอากล่องเก็บของมาละ นี่ อ้าว แต่ของเราไปไว้อีกกล่องหนึ่งแล้วไง ผมลืมไป โอเค บ๊ายบาย เข้านรกต่อ โอเค เข้ามาละ นี่ เจอลูกสลาม เอ้ย สลามเป็นไฟนะ เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ลืม โอเค ต่อ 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 รีบต่อ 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 เมื่อกี้ผมก็ได้เดินฉลาดตกลาวานิดนึงนะ เจ็บเลย โอเค แม่น มือ sniper ที่ไหนดูหน่อยซิมีดอกแคสเซียอะไรไหม ไม่มีแคสเซียเหมือนกันทอเดอร์ เอ้า ไอตัวนี้มายังไงเนี่ย มาจากนรก เอา อุ้ย กระโดดแยกล่างอีก เอ้ย กระโดดแยกล่างเป็นตัวเล็ก สามตัวเลย โอเค ตายตายตาย เอ้า ยังไม่ทันได้กระโดดมาเลย มันโดน damage ได้ไงวะ ตกใจนึกว่าใครตีข้างหลังเลยนะ damage เกาะสะท้อนเหรอหรือไง โอเค เข้าไปใหม่สิ โอ้ย เข้ามาก็ติดไฟเลย โอ้โห คุณผู้ชมดูมันดี โอ้โห สองตัว มันตาแดงใส่ผม โอ้โห ดูดูดู โอ้ โคตรสวย อ่า ผมไม่อยู่แล้ว โอ้ มันติดลุม ผมงอนแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะ อี พี นี้ก็เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าดีกว่า เดี๋ยวผมพาเข้าไปตะลุยใหม่ บ๊ายบาย